ฝากถึง หลายคนที่ว่า มันบ่ให้ร้องเพลงนั้น มันเพลงห้ากับบริษัทมันร้อง บริษัทท็อปไลน์มิวสิก บริษัทท็อปไลน์มิวสิกไดมอนด์สตูดิโอ ฟังนะ ฟังนะ เพลงหมาแลกคุ เพลงปล่อยน้ำใส่ดาน้องเน่ เพลงต่างๆเจ้าของลิขสิทธิ์คือคุณพ่อนะฮะทวีชัย เจ้าของบริษัทท็อปไลน์ท่านเมตตาให้เราร้อง เราขออนุญาตการร้องถูกต้องตามกฎหมายซึ่งเราร้องได้อืม เพลงปล่อยน้ำ เพลงหมาแลกคุเพลงต่างๆทุกเพลง หรือเพลง ที่ใครเอามาร้องเพลงท็อปไลน์ไดมอนด์ นั่นคือเจ้าของคือคุณพ่อในห้างทวีชัยท่านอนุญาตแล้วว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์และค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกร้องไปเลย เพราะเจ้าของลิขสิทธิ์คือ บริษัทท็อปไลน์ไดมอนด์สตูดิโอ เออ อันนี้บ่อยฟังบางคนอาจจะบ่รู้บางคนอาจจะแบบ เฮาบ่ต้องเฮาบ่ต้องให้มันร้องเพลงเฮาที่ล่ะ เจ้าของเพลงคือคุณพ่อในห้างทวีชัยหรือบริษัทท็อปไลน์ไดมอนด์สตูดิโอท่านเมตตาให้เราร้อง <laughs> ทุกเพลงของ ทุกเพลงของสังกัด โตเกียวเอ่อสังกัดท็อปไลน์เราร้องได้หมดเลย โดยถูกต้องตามกฎหมายนะครับเราไม่ร้องเพลงสุ่มสี่สุ่มห้าถ้าเราไม่ได้รับความอนุญาตจากทางต้นสังกัด อันนี้อันนี้จะบอกไว้ก่อน อันนี้จะบอกไว้ก่อนว่า เขาจะขออนุญาตจากทาง เปิดประเทศบ่ได้มีเพียงเดียวเขาบ่เงินหรอกบ่เงินก็บ่ต้องร้องนะครับบ่เงินก็บ่ต้องบ่ได้ว่าอย่างนั้นหลักก็สบายใจคือกันข่อยก็บ่ได้ซีเรียสเพราะว่าข่อยก็บ่ได้หากินกับเพลงนี้คือกัน <laughs> อืมแต่ว่าทุกคนร้องได้หมดนะ ในประเทศนี่ร้องได้หมดเลยทุกวงร้องได้หมดเลยไม่ผมไม่ได้ว่านะครับใครอยากร้องผมขอบคุณด้วยซ้ำวงหมอลำวงดนตรีเอาไปร้องเลยเพลงบ้างไปแสนผมอนุญาตให้ไปร้องเอาไปร้องเลย พี่นภัสกลับไปร้องเลยผมบอกว่าเอาไปร้องเลยเพลงบ้างไฟแสนไปร้องเลยพี่น้องไทย เอฟ ซี อันไทยวงดนตรีต่างๆเอาไปหากินเลย นะครับ อันนี้พูดให้ฟังว่า ถ้าจะมองว่าผมเห็นแก่ตัวหรือว่าผมใจดำผมใจร้ายผมรังแกไม่ถูกต้องเพราะผมไม่เคยได้ประโยชน์จากตรงนี้ มีแต่คนร้องกับเจ้าของช่องที่เขาได้ ประโยชน์ฉันได้คืออะไรอ๋อเจ้าของเพลงถือไว้ซื่อนี่เพราะฉันไม่เคยไปเรียกร้องสิทธิฉัน เพราะฉันเป็นคนมีจิตสำนึกฉันเห็นอกเห็นใจ ว่าอย่างน้อยก็ให้เขาหากินเออก็คิดจริงๆมาตลอดเวลาเลยพี่น้องแต่พอคิดไปคิดมาแล้วมันมันบ่ได้ว่ากูดีตัวนี้ มันบ่ได้ว่ากูดีประเทศอืม ประเทศมันยังทิ้งท้ายสุดท้ายแล้วมันกันนี่คือเรานี่แหละเรื่องของเรื่องคืออยู่ซื่อๆบ่อยากอยู่ อืมแท้นี่อยู่ซื่อๆมองแม่แม่ ลองคิดดูว่าเหตุการณ์ที่ต้องมีเกิดการระงับการเผยแพร่เพลงลบเพลงมันเกิดมาจากใคร หนูต้องคิดนะลูกว่าคนที่อยู่รอบข้างหนูนี่มันเป็นแบบไหนทำให้ตัวหนูถึงไม่ได้ร้องเพลงนี้ อันนี้สิ่งที่ฉันอยากพูดว่า ฉันกับบ่เคยว่าสิบระงับผู้ใดร้องเพลงแต่ในเมื่อมึงกับสร้างกูมึงกับว่ากูดี เออมึงกับยังคอมเมนต์ด่ากูอยู่แล้วมึงเป็นยังต้องร้องเพลงกูแล้วมึงต้องหาเงินจากเพลงกูวะ เออแล้วกูก็ไม่ได้กำไรจากมองนี่อีกแล้วกูก็ถือสังคมมองว่า เอาเปรียบ เอารัดเอาเปรียบใจดำ ใจไม้ไส้ระกำอย่างอย่างก่อนอะไรเออ ใจดำ นั่นแหละเราก็คิดว่าเอ๊ะ สุดท้ายแล้วทำไมเราถึงจะต้องมานั่งเป็นคนดีให้โดนรังแกหรือโดนเอาเปรียบเองโดยที่ เพื่อแบบที่แรกมันมักโพสมักวาเนาะถ้าสังเกตทุกๆเรื่องทุกราวที่ เกิดขึ้นไม่ได้เกิดจากฉันเลย ฉันจะมี react นอกจากมันเกินไปทุกอย่างที่มันมีไลฟ์สดนี่คือถ้าเกิดคนหนี react มาอย่างสี่ผมก็ถึงจะ ตอบกลับ ถูกไหม อืมเรื่องเล่าทั้งหมดมันเกิดขึ้นจากอย่างเกิดจึงเกิดขึ้นจากละครเวทีซึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องกับใครเลยไม่ได้พูดถึงใครไม่ได้พูดถึงอดีตใครไม่ได้พูดถึงเรื่องผมชีวิตก่อนที่ผมตั้งค่ายเขาพูดถึงเรื่องตั้งค่ายแล้วเห็นคลิปวิดีโอแค่นิดเดียวตกสะเพร่อเป็นบ้าโพดขึ้นโดยไม่มีสติ ทำให้สิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นวุ่นวายก่ายกองและเห็น ธาตุแท้และสันดานของคนซึ่งรอบนี้ก็เห็นธาตุแท้ของผมแล้วนี่ ว่าธาตุแท้ผมเป็นยังไงธาตุแท้คือกูไปไหนเงินจากบาทจากเพลงนี้ นี่คือธาตุแท้ของฉันเออก็บอกให้มันหลอนๆซะเพราะ เอฟ ซี ติดตามขยับใครเป็นคนมักหลอนฉันไม่ได้มีรายได้จากเพลงนี้สักบาท อืม ยูทูบ ผมไม่ได้ค่ายอดวิว แล้ว ฉันจะไปเอาชนะใครได้ ฉันเอาชนะเรื่องหยัง ฉันได้ความชนะจากหยัง เงินกับบ่ได้อีหยังกับบ่ได้สมบัติกับบ่ได้เงินยูทูบกับบ่ได้บ่ได้หยังจักอย่างคนกระดาเพอมาเขามักเบามักเบามักบาบ่จบบ่สิ้น โอ้ยกูบ่เงินหัวปอดทุดอกบาแต่สู ได้ดีกูก็ดีใจนำก็ย้ำอยู่ว่า ลูกเต้าเราหลานเฮาอยู่นำเขาเบิด เฮาสิไปคิดเล็กคิดน้อยเฮาบ่คิด แต่ส่วนมากเริ่มมาก่อนระบาดมาหาเฮาก่อน หนึ่ง เบ้าก่อนว่าก่อนเบ้าก่อนขึ้นก่อนล้อเลียนก่อนแล้วพอกูตอบกลับเขาแกว่าอ้าวบักเตอร์เพี้ยนต่อแย่ละปากปากผู้ยิ่งนิสัยกระเทยคิดดีๆตั้งสติดีๆสิว่า อยู่ดีๆเป็นเป็นมือเป็นคนว่าผมสิมานางอะไรสดดาคนติคันเขาบ่อยผมก่อน ถูกไหมอันนี้ถูกไหมพี่น้องเอาฟังพี่น้องมีว่าบอกบอกใครว่าถือบอกว่าข่อยสิไปหาละล้านคนเห็นอย่างในเมื่อข่อยก็อยู่ข่อยมีความสุขดีมันเป็นประโยชน์อย่างที่ข่อยจะไปไปสดดาคน เป็นมือเป็นเป็นขึ้นตื่นขึ้นมาอะไรสดดาคนพูดดาคนติมันไม่ใช่ มันเกิดจากอะไรเกิดจากคุณ ไม่ยอมแพ้ไม่คืออยู่บยากหาเนี่ยว่าเบาหาเนี่ยว่าให้เขาต้องตอบกลับ แล้วฉันจะต้องยอมเหลือในเมื่อฉันก็เป็นลูกพญานาคเหมือนกัน อืม ในเมื่อเราก็เป็นรูปพญานาคเหมือนกันทำไมเราต้องยอมให้คนมาเอารัดเอาเปรียบเรา พูดย้ำอีกรอบหนึ่งว่าจากเหตุการณ์เหล่านี้คือผมไม่ได้เงินอะไรจากบาทไม่ได้ประโยชน์อะไรไม่ได้อีหยังแต่ความถูกต้องมันตรงนี้ ในเมื่อ สัญญากับสีฟรีเพลงกับลองได้เงิน กูไม่ต้องการมาตอบแทนบุญคุณฉันเธอกูไม่ต้องการสูงมาตอบแทนบุญคุณกูแต่ว่าบ่ต้องมาทำลายกันได้บ่บ่ต้องมาว่าแซะบอกกันแน่กันแหน่บ่ต้องมาคอมเมนต์มา รู้ไหมว่าชุดนี้มันราคาเท่าไหร่ต้นทุนไม่ถึงแสนแม้มาถึงแสนกับสร้างถ้ากูบ่เห็นไผเสียเพลงนี้ เพราะวันที่โปรโมทฉันโปรโมทคนเดียวไปย้อนดูได้เลย เพลงนี้ฉันทำคนเดียวกว่ามันจะดังได้ดังมาจากที่ฉันเป็นคนทำนี่แหละ เทิงเฮ็ดคลิปดราม่าเฮ็ดให้เฮ็ดเฮ็ดคลิปแบบคนสงสารเฮ็ดคลิปนั่นนี่นู่นเนี่ยคนเมตตาเฮ็ดคลิปแบบคนเอ็นดูว่าโดนด่าในห้องอัดเพลงมันจะดัง ด่าในห้องอัดเลยอืมถ้าบ่ด่ากันในห้องอัดเดี๋ยวบ่ดังเด้ ถ้าสิมาจืดหรือชื่อจังซี่แบบนี้ว่าได้เฮาต้องด่าในห้องอัดแล้วอัดคลิปลงคนให้คนมาเบิ่งหลายๆ เฮาวางแผนได้เบิดมันเกิดจากมันสมองแหละ ปัญญาของเราในการสร้างงานออกมา เราเลยรู้สึกนะจ๊ะว่าโอ้เงินเราก็ไม่ได้เราเราไม่ได้อะไรจากตรงนี้เลยทำไมถึงไม่เห็นความดีเราบ้างอย่างน้อยไม่ตอบแทนแต่อย่ามาแว้งกัดลบชาติประมาทคุณได้ไหม อืม คุณเป็นผู้ชายคิดจะเอาชนะแต่ผู้หญิง เรื่องของมึงมึงอย่าคิดเลยเรื่องของมึงที่มึงจะเป็นเรื่องของมึง แต่ว่ากูบอกให้ฟังมากูไม่ได้เปลี่ยนเงินจากมงนี่พอสมือนี่กูหาเงินจากโตเกียวมิวสิกกูได้หยังอืมสมบัติกูกับบ่ได้ ยูทูบกูกับบ่ได้ อืมอีหยังกูกับบ่ได้กูบ่ได้อย่างมีแต่คนด่ากูว่ามักเว้ามักว่าไปดูต้นตอสาเหตุแต่ละเรื่อง แสกกูว่าสันย่ำแสกกูสูบคืดพอย่ำแสกกูย่ำกูด่าขึ้นสู่อีไต อืมแล้วบ่ต้องมาบอกเข้ามาอยากเจอไม่อยากเจอกูไม่อยากเจออยู่แล้วไม่อยากเจอ คนแบบนี้ประเภทนี้ ถ้ามีความจริงพูดไปเลยมีความจริงมีอะไรอยากแชร์กันเบ้าไปเลยมันแล้วซะ พอให้มันจบ อืมพอต่อมาคาราคาซังไม่อยาก มาต่อแย่เพราะฉันต้องทำมาหากิน อันนี้อย่างคนมองว่าเพื่อนไปเรียนพูดไม่จบไม่สิ้นชอบพูดอย่างนั้นอย่างนี้ ไปดูต้นตอสาเหตุ ไปเบื้องต้นตอสาเหตุ เลยว่า ทุกอย่างมันเกิดจากอะไรไม่ได้เกิดจากตัวค่อยเลย เกิดจากเบาแซ่เฮ้าเบานันเบานี่เฮ้าแล้วพอกูด่าขึ้นจีตาย โดนกระทำ ก็มึงทำมาตายลงหางโหลดเนาะ อืม โดนกระทำอย่างกูอยากเบาอยู่ว่ากูเสียเปรียบอย่างเนี้ยเนี่ยไม่เคยพูดเพราะเราก็ให้เกียรติเรื่องเงินเรื่องทองเราจบไปแล้วเราจบไปแล้วเราอย่ามาพูด จะมาแซะทำไมในเมื่อหากินกับเพียงกูจนว่าออกงานทุกๆวันยังมาเมียที่มาแซะกูมาแซะกูจนถึงวินาทีสุดท้ายเพื่อประโยชน์อะไรอันใดของพวกมึง ประโยชน์อันใดเล่าของพวกคุณ คุณถึงทำแบบนี้ แทนที่คุณจะ โพสต์ขอบคุณหรือคุณเงียบไปก็จบให้คนสงสารทำไมไม่ทำตัวให้คนสงสารทำตัวให้คนด่าทั้งประเทศคนด่าไม่ด่าน่ะมันอยู่ที่ตัวของพวกมึง ฉันบ่สามารถให้คนไปด่าคุณได้ฉันบ่สามารถไปบอกคนด่าคุณได้นอกจากคุณแสดงสันดานและธาตุแท้ของคุณให้คนเห็น ใช่ไหม คือฉันไม่สามารถไปไปไปติดป้ายประกาศว่าคุณต้องด่าคนนี้บอสบิ๊กบอกว่า จูงจมูกคนนี้ไปด่า มึงแสดงธาตุแท้ออกมาแล้วมึงแสดงสันดานออกมาเขาถึงด่ามึง จะให้พูดไหม เอออยากจบอยากจบปากมึงอยากจบแต่มึงจะจบเมื่อไหร่ กูบริสุทธิ์กูอยากให้สูมีความสุขเลยเพราะว่าอะไรอย่างน้อยลูกกูก็อยู่กับพวกสู ลูกฉันต้องเติบโตกับพวกเธอให้พวกเธอมีกินมีใช้ร่ำรวยและถูกหวย ฉันไม่ต้องการให้พวกเธอเป็นอะไรให้เธอมีความสุขเพราะลูกฉันอยู่กับพวกเธอ คณะเหล่ายาและที่กูอยู่กันมีความสุข